ในขณะที่สถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ยังเกิดขึ้นอย่างเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็เพื่อที่จะให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยเกิดความต่อเนื่องในการป้องกันการระงับยับยั้งสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีรวมไปถึงเป็นการรักษาผลประโยชน์นะครับในการดูแลรักษาความสงบและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ล่าสุดครับคุณผู้ชมทางด้านของคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติในการอนุมัติขยายระยะเวลาการประกาศพื้นที่ปรากฏเหตุการณ์อันกระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักรในเขตพื้นที่ ยี่สิบ อำเภอนะครับของ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือจังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา และก็สงขลาครับออกไปอีกหนึ่งปีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยจังหวัดนราธิวาสนะครับก็ประกอบไปด้วยอำเภอยี่งอ สุไหงโกลก แหวง และสุขิริน จังหวัดปัตตานีครับประกอบไปด้วยอำเภอยะริง ไม้แก่น กระเพาะ มายอ แม่ลาน ปานาเระ และอำเภอทุ่งยางแดงครับ ส่วนจังหวัดยะลาครับประกอบไปด้วยอำเภอเบตง กาบัง กรงปีนัง และยะหา รวมไปถึงอำเภอรามันครับและจังหวัดสงขลาครับก็ประกอบไปด้วยอำเภอนาทวี อำเภอจะนะ เทพา และอำเภอสะบ้าย้อยครับ